เรื่องที่สามของเรานะคะก็คือ Google Analytics นะคะ มีใครไม่เคยใช้ Google Analytics แล้วนะคะ ใครเคยดู Google Analytics เคยใช้ไหนพิมพ์สองเข้ามาให้หน่อยนะคะ พิมพ์สองเข้ามารัวๆเลยนะคะ ใครไม่เคยพิมพ์ศูนย์เข้ามาได้จะได้รู้ว่าโอ้จริงๆ คนไม่เคยเยอะมากนะ เรามีเพื่อนที่ไม่เคยใช้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้า Google Analytics กัน Google Analytics คืออะไรแล้วก็ควรเอามาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราอย่างไรนะคะ วันนี้โซอี้มาเล่าให้ฟังค่ะ จริงๆแล้ว Google Analytics ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งของ Google นั่นเองที่จะช่วยเก็บข้อมูลบนเว็บไซต์ของเรา ว่าเว็บไซต์ของเรามีใครเข้ามาบ้างนะคะ แล้วเขาเข้ามาหาเว็บไซต์เราเนี่ยจากช่องทางไหนนะคะ แล้วเราก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยไปปรับปรุงวิเคราะห์นะคะ เว็บไซต์ของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาด ด้านการโฆษณา การทำคอนเทนต์บนเว็บไซต์นะคะ ทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเยี่ยมชมเว็บไซต์เราเนี่ยมีความสนใจมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นสินค้าหรือบริการนะคะ แล้วก็มันสำคัญมากๆเลยในการที่จะปรับให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนบนโลกออนไลน์เพื่อเพิ่มยอดขายนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดู Google Analytics เนี่ยนะคะเขาเก็บข้อมูลอะไรให้เราได้บ้าง เวลาเรามีเว็บไซต์เราก็รู้แล้วเฮ้ยมันจะต้องติดตั้งเครื่องมือที่ชื่อว่า Google Analytics นะ บางคนก็ใช้ Digital Agency ทำให้เนาะ แล้ว Digital Agency อ่ะที่เขาดูแลเว็บไซต์ให้เรา เขาก็ plug in เครื่องมือนี้แหละเข้าไป แล้วก็มาอ่านค่าสถิติ เอา report มาส่งเราทุกเดือนทุกเดือน ก็เจ้า Google Analytics เนี่ยแหละค่ะอ่ะ แต่เราก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะ ลองไปศึกษาคลิปดีๆใน YouTube ก็มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวโซอี้มาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเขาเก็บข้อมูลอะไรให้เราได้บ้าง เผื่อมีใครสนใจจะไปทำกันนะ อันแรกเลยคือเขาเก็บข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาที่เว็บไซต์นะคะว่ามาจากไหนบ้าง มาจากช่องทางใดมากกว่ากันนะคะ เช่นมาจากโฆษณาหรือแบบมาจากการตลาดบน Facebook หรือมาจากอีเมลนะคะหรือมาจากการค้นหาจาก Google Search เขาแยกให้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเออช่องทางไหนเนี่ยเป็นช่องทางที่ดีที่สุด เราจะได้ทำการตลาดได้ถูกช่องทางค่ะอ่านี่คือข้อมูลส่วนแรก อันที่สอง เขาเก็บยอดขายที่เกิดขึ้นจากการเข้าเว็บไซต์เรา เราก็สามารถรู้ได้เลยว่าในเว็บไซต์เราเนี่ยมียอดขายเนี่ยรายวัน รายเดือน รายสัปดาห์อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เขาก็มีการวิเคราะห์ให้เลยนะคะอ่าและช่องทางใดเนี่ยเป็นช่องทางที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่ควรลงทุน แล้วก็กำหนดงบประมาณในการลงทุนได้คุ้มค่านั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่สามค่ะ เขาสามารถบอกลักษณะของผู้ที่เข้าเว็บไซต์เราได้ ลักษณะคืออะไร บอกเพศ เพศชาย เพศหญิง บอกอายุว่าเป็นคนที่อายุประมาณเท่าไหร่ ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ กลุ่มเป้าหมายหลักของเราคือใครนะคะ และข้อที่สี่ค่ะ เขาบอกพฤติกรรมการเข้าชมเว็บไซต์นะคะ ว่าจำนวนหน้าเว็บที่เข้าดูเนี่ย มีคนเข้ามาดูที่หน้าเว็บจำนวนเท่าไหร่นะคะ หรือคนใช้เวลาเท่าไหร่ในเมนูต่างๆของเว็บไซต์เรานะคะ หรือคนเข้ามามีการซื้อหรือไม่ซื้ออยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เราจะได้รู้นะคะ และบอกด้วยอะไรคือสินค้าที่ขายดีนะคะ ก็จะมี report ที่เราสามารถกดปริ้นออกมาได้ แล้วก็สามารถอ่านได้เข้าใจง่ายๆ เอาไปประยุกต์ใช้วิเคราะห์ในการทำการตลาดต่อไป นี่คือประโยชน์ของ Google Analytics เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีเว็บไซต์แล้ว แต่ยังไม่ได้ติดตั้ง Google Analytics แนะนำเลย ติดตั้งเลยนะจ๊ะนะคะ มีประโยชน์มากๆเลย ฟรีไหมอ่ะ ฟรีนะคะ ใช้ฟรีเลยนะคะ เป็นเครื่องมือดีๆจาก Google นั่นเองอ่ะ